สวัสดีครับ ลองของซะหน่อย คลิปนี้เอาใจคนกักตัวอยู่บ้าน สำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน หลายๆท่าน ที่ตอนนี้ต้องกักตัวอยู่กับบ้านไปไหนไม่ได้ ต้องทำกับข้าวเอง ต้องทำกับข้าวให้ในครอบครัว วันนี้มีของมานำเสนอ ลองสั่งมาดู อันนี้ลองสั่งมาให้แม่บ้านที่บ้าน ลองใช้ ลองมาดูกันเลยครับ อ่า อันนี้เป็นกล่องด้านนอก อ่า นี่เครื่อง ก็คงเห็นกันแล้วแหละว่ามันเป็นเครื่องปั่น สำหรับปั่น มาดูรายละเอียดกันนิดนึง ตัวเครื่องความจุ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใช้ไฟ สามสิบ วัตต์ อันนี้ใช้ ห้า โวลต์ อ่า เสียบไฟ ห้า โวลต์ได้ ก็กล่องก็เล็กๆกระทัดรัด อันนี้จะสั่งเป็นสีชมพูมา ลองดูด้านในกันดีกว่า แกะออกมา มีการกระแทกมาให้ เป็นโฟมฟองน้ำ โอ้ อย่างหนาเลยเนี่ย อย่างดีเลย ข้างด้านใน มีสายชาร์จมาให้ เป็นหัวชาร์จ USB เป็นแบบเสียบกับโทรศัพท์ แล้วก็เป็นตัวเครื่อง ตัวเครื่อง แล้วก็มีเป็นคู่มือ มีเป็นคู่มือมาให้คู่มือก็เป็นรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเครื่อง ก็คงไม่มีอะไรต้องมานั่งอ่าน อ้าว งั้นเรามาดูตัวเครื่องกันก่อน ตัวเครื่องเป็นสีชมพู อ่า ตรงตามที่สั่งมา เครื่องเป็นพลาสติก เป็นพลาสติก ก็แข็งอยู่ เป็นสองใบมีด อันนี้ถอดแยกออกมาได้ ถอดล้าง ด้านล่างเป็นยางซิลิโคนกันลื่น ตรงนี้ ตัวเครื่อง อ่า อันนี้เป็นรูสำหรับเสียบชาร์จ ใส่ชาร์จ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มกด อันนี้ก็เป็นยาง อ๋อ กันน้ำ อันนี้ถอดล้างได้ อ่าไหนลองประกอบดูซิ อันนี้ต้องระวังหน่อยใบมีดคม อ่ามันจะมีล็อกของเขานี่ จะมีล็อก แบบนี้ ลองกด อ้าวใช้งานได้ไหนลองดูสิ อ้าว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะปั่นอะไรได้บ้าง แต่พวกพริกพวกกระเทียมอะไรงี้ก็น่าจะได้นะ ได้แน่นอนอยู่แล้วแหละแต่พวกเนื้อสับหมูสับอะไรอย่างเงี้ย ไก่สับ ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะ ได้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่เหนียวมากก็คงน่าจะได้อยู่ ข้างบนเป็นไฟ อ๋อเป็นไฟสถานะ อ๋อกดแช่กดค้างมีไฟขึ้น โอเค อ่าแล้วถ้าเอาออก อ่าถ้าเอาออกเอาออกก็ไม่หมุน อ๋อ safety อันนี้เป็น safety ถ้าเอาออกก็ไม่หมุน อ่าใส่ถึงจะหมุนแล้วถ้าเกิดว่า อ๋อถ้าเอาออกนี่นี่ถ้าเอาออกก็จะมีเป็นไฟเตือน อืม อ๋อนี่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 เหมือนตรงนี้ ตรงนี้อ่านี่เห็นไหมตรงนี้ เหมือนเป็นเซ็นเซอร์เหมือนเป็นแม่เหล็กหรืออะไรสักอย่างตรงนี้เป็นเหล็กๆคือถ้าไม่โดนเข้าล็อก เขาก็จะไม่ทำงาน ก็โอเคนะก็ safe ดี อ่า ลองเสียบชาร์จดูอ่ะ ลองเสียบชาร์จดู สายชาร์จมาให้ ก็ยาวอยู่ ยาวอยู่ สายชาร์จมาให้ก็ยาวอยู่ เสียบปึ๊บ อืม ค่อนข้างแน่นอยู่นะ นี่จะแน่นอยู่ เสียบก็จะขึ้นเป็นไฟแดงชาร์จ ใช้ไม่ได้ถ้าเสียบอยู่ นี่ถ้าเสียบอยู่ใช้ไม่ได้ ไม่ติด ขึ้นไฟแดงแล้วคือไม่ติด อ่า ถ้าปิดปุ๊บ อ่า ถ้าปิด เอ่อ ไม่เสียบชาร์จถึงจะใช้ได้ ก็ใช้ก็โอเค ปลอดภัยดี โอเคครับ อืม สายค่อนข้างจะแน่นไปหน่อย แต่ก็ดีแล้วแหละ แน่นๆ อ่ะ ไหนลองดูขนาดหน่อย ขนาด ประมาณสัก สิบ ไม่ถึง ประมาณ เก้า เซน เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก เก้า เซน สูง สูงก็ประมาณสัก แปด เซน มีสองใบมีด อ่า มีสองใบมีด ก็ถอดล้างทำความสะอาดก็สะดวกดีนะ ง่ายดี ปั่นผลไม้เล็กๆ สักถ้วยหนึ่งให้เด็กอะไรเงี้ย เด็ก เด็กเล็กๆ เด็กทารกอะไรเงี้ยก็ ก็น่าจะพอได้อยู่นะ สำหรับคุณแม่อะไรเงี้ยก็ได้ อ่าครับ สำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคนที่ต้องอยู่บ้านเป็นอำนวยความสะดวกเป็นเครื่องทุ่นแรงทำกับข้าว ในช่วงกักตัวโควิด สิบเก้า นี้ ก็หลายๆคนก็คงมีฝีมือทำกับข้าวกันบ้าง ก็เป็นหนึ่งไอเทม หนึ่งตัวช่วยสำหรับทำกับข้าว ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ